สิบ ประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Top World Map ครับผมวันนี้อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT คนเดิม วันนี้เราจะมาจัดอันดับกันครับ สิบ ประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก มาครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลก คิดว่ามีประเทศไทยไหมครับ <laughs> ผมเชื่อว่าในใจทุกคนต้องบอกว่าแม่งไม่มีหรอกประเทศไทย ประเทศไทยแม่งไม่มีทางมีเลยอะไรเงี้ย อันนี้เป็นผลสำรวจของเดี๋ยวขออนุญาตอ่านแล้วกัน เป็นดัช ดัชนีสันติภาพโลกปี สองพันยี่สิบ นะครับผม เขาบอกว่าดัชนีเนี่ยถ้าว่ามีตัวเลขน้อย ก็จะยิ่ง ปลอดภัยน่าอยู่ โอเค เรามาดูอันดับที่ สิบ กันดีกว่าครับ อันดับที่ สิบ ประเทศไหนครับ หนึ่ง สอง สาม เอาไม่ใช่ เนี่ยครับ เออ ผมไปเอามาจากโพสต์จังนะครับ นี่เลย สาธารณรัฐเช็กครับผม ที่นี่เป็นสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเป็นอันดับ สิบ เลยครับผม ที่นี่เขาบอกว่านี่เมืองปรากเมืองปราก ไม่ใช่ปรากเท่านั้นปรากซอย <laughs> ชอบเห็นพวกตลกชอบเล่นกันเมืองปรากครับ เขาบอกว่าที่เนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ เราต้องโชว์นิดนึง ปึ๊บ โอเค ที่นี่ครับเป็นสถานที่ค่อนข้างเล็กครับ เป็นประเทศที่เล็กเลย เล็กสุดๆเลยครับผม อยู่ในยุโรป กลางมีชื่อเสียงเกี่ยวกับของเมืองหลวง ซึ่งกลายเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดในยุโรปเลย ก็ไม่แปลกนะ เรามักจะได้ยินชื่ออยู่แล้ว เฮ้ย เราไปไหน ไปปาร์ค โอ้ เมืองปาร์ค ปาร์คซอย อะไรอย่างเงี้ยครับ ขนาดอย่างนี้ตลกยังเอามาเล่นเลยถูกไหม ผมเชื่อว่าเมืองเขาก็มีชื่อที่เรียกว่าพอสมควรเลย แล้วดูจากลักษณะแล้วรถ อ่ะ อย่างเนี้ย รถไม่สวนกัน ถนนใหญ่นะครับ สี่เลนเนี่ยไม่ไม่เล็กนะครับ ถนนไม่สวนกัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุต่างๆ น้อยกว่าเมืองไทยอยู่แล้ว อันนี้ผมกล้าพูดตรงๆเลย เนี่ยครับ ถ้าสังเกตดีๆ รถคือวันเวนะ ถึงจะถนนสี่เลนก็เถอะ มีจอดบ้าง มีอะไรบ้าง แต่ถ้าอย่างเงี้ยครับ มันก็โอกาสปลอดภัยครับ เรียกว่าเราไม่ต้องมองซ้ายแล้วก็ไม่ต้องมองขวา ก็คือมองทางเดียวเลย ก็โอเคครับ ก็เลยมีความปลอดภัยสูง ดูจากตรงนี้นะ ก็มองออก โอเคครับ ต่อไปครับมาอันดับที่เก้าครับ ประเทศที่อันดับที่เก้า ออกปลอดภัยอันดับที่เก้าครับ ประเทศนั้นคือประเทศ ประเทศใกล้ๆบ้านเราเลย นี่ครับผม ญี่ปุ่นครับ โอ้โห <coughs> ต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ ผมชื่นชอบมาก ไปกี่ทีกี่ทีก็คือ ที่นี่แหละ ต้องที่นี่แหละ ที่เนี่ย ที่นี่เท่านั้น ทุกอย่างดูดีไปหมด มันมีครั้งหนึ่งไว้ผมเคยไปแล้ว เอ่อ ช่วงนั้นดินทรุด เออ ดินทรุด ถนนทรุดเลย มีข่าวด้วยออกข่าวใหญ่เลย ช่วงนั้นเป็นช่วงดินทรุดพอดีตอนที่ผมไป เขาทำเสร็จภายในไม่เกินสามหรือห้าวันนี่แหละ คือแผ่นดินมันไหวใช่ไหมครับ แล้ว แล้วตรงพื้นถนนอ่ะมันทรุด ปึ๊บๆ จำไม่ได้แล้วจังหวัดอะไร ถนนมันทรุด ใช้เวลาไม่นานครับ เขาซ่อมเสร็จทันทีเลย ไปเร็วมาก คือถ้าเป็นบ้านเราผมว่าสามปีก็ไม่เสร็จอ่ะ คือถ้าหลุมใหญ่ขนาดนั้น แต่นี่เขาทำเสร็จครับ ทันทีทันใดเลย มันก็เลยรู้สึกได้ถึงความ นอกจากปลอดภัยแล้วเขายัง เอ่อ เขาเรียกอะไรเดียให้ความ ให้ความรู้สึกว่า comfortable ด้วย หลายๆอย่างเลย เขาบอกญี่ปุ่นมีอัตราเกิดอาชญากรรมต่ำที่สุดในโลกเลยครับ เป็นประเทศหนึ่งที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเมื่อจัดอันดับความปลอดภัยทางสังคม ถึงจะบอกว่า เอ้ย มีเรื่องราว มียากุซ่ง ยากุซ่า มีอะไรแบบแปลกๆ มีสายดำมืดอะไรเงี้ยครับผม แต่ต้องบอกว่าสุดท้ายแล้วประเทศญี่ปุ่นถือว่าเป็นอันดับที่เก้าเลยครับ ที่มีความปลอดภัย โอเคครับผมมาเรามาไปสู่อันดับที่แปด อันดับที่แปดต้องบอกว่าเป็นประเทศที่ผมไม่รู้จัก พูดตรงเลยว่าไม่ ไม่รู้จักครับ ประเทศนี้ครับผม สโลวีเนีย สื่อสาธารณรัฐสโลวีเนียเป็นประเทศที่อยู่ทางยุโรปกลางเหมือนกันครับ มีเป็นเส้นทางค้าขายวัฒนธรรมของทางยุโรปเยอะ มีอาณาเขตตอนตกติดกับอิตาลีครับ แล้วก็ไปติดทะเลของแอดดิก โอเค ก็ประมาณนี้ใหญ่มากเลย ไปครับ เราเข้าไปดูกันดีกว่าเอ่อ เป็นประเทศที่ผมไม่รู้จริงๆไง พอมันไม่รู้จริงๆ เราไม่รู้ว่าเราจะไปลงตรงไหนไง บุริยาโด เฮ้ย ผมว่า ผมว่าเมืองเขาดูเขาเรียกอะไรไม่วุ่นวาย ดูไม่วุ่นวาย พอไม่วุ่นวาย ผมว่าไม่แปลกหรอกที่มันจะไม่เกิดอุบัติเหตุ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อนนะ ดูถนนก่อน ถนนเป็นแบบวันเวย์ไหม อ่า แป๊บนึงนะครับทุกคน อ่า สองทางนะครับ สองทาง สองทาง สองทางทาง สวนกัน สวนกัน ปึ๊บ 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 แต่แสดงว่าเขามีชัดเจน <coughs> และที่สำคัญเลยคุณเห็นนี่ไหม เขามีเลนบัส bus stop เนี่ยครับ มีเลนรถบัสอย่างเดียว สีเหลืองเนี่ย นั่นเนี่ย คือเลนรถบัสอย่างเดียว นั่นเท่ากับว่ารถบัสห้ามวิ่งออกนอกเลนพวกนี้นะครับผม แม่ ไม่เหมือนบ้านเรา ผมบอกเลยนะ ผมขับรถทุกวันนี้นะครับผม โอ้โห ผมขับกลางอ่ะ แต่รถเมล์พาขวา รถเมล์มาขวาตัดหน้า ผมเข้าซ้ายรับคนเสร็จปุ๊บออกขวาออกขวาออกขวาเดียวมาตัดหน้าปุ้ม สุดๆ ความปลอดภัยแม่งคนละเรื่องกันเลย ความรู้สึกว่าที่นี่เออดูปลอดภัยกว่า ถึงจะบอกว่าสวนเลนกันก็เถอะ แต่ผมว่าดูก็ดูปลอดภัยกว่าครับ เป็นประเทศที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการก่อการร้ายครับ อืม ไม่เหมือนบ้านเรา <laughs> ทำไมดูบ้านเรา เฮ้ย แค่คิดก็ยังไงไม่รู้ มาครับ ต่อไปเป็นประเทศนี้ครับ ประเทศนี้ผมเคยคิดจะเกือบได้ไปหลายรอบแล้ว สิงคโปร์ครับ สิงคโปร์เป็นเกาะเล็กๆ อยู่ข้างล่างของประเทศไทยนี่แหละ สวยมากครับ มาเอาตรงกลางเลย โป๊ะเลย เขาบอกว่าสิงคโปร์เป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลกเลยนะ ตรงนี้ผมเคยมาแล้ว โห นี่แม่นขนาดไหนวะ อืม ศูนย์กลางเศรษฐกิจของโลกเลยนะครับผมคือช่วง สองสาม ทศวรรษที่ผ่านมา โอ้ สุดๆเหมือนกันนะหมายถึงว่าดูมีความรกมีความแบบ รถเอาแค่รถขับไปขับมาก็ดูคล้ายๆบ้านเราเหมือนกันนะ เออ แต่เขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นสังคมที่ คือมีกฎหมายที่ เฮี้ยบมากเฮี้ยบสุดๆเลยครับผมผมจำได้เขาบอกว่าแค่คุณเคี้ยวหมากฝรั่งแล้วบ้วนลงทะลงพื้นอ่ะแป๊บเดียวนะเขาเห็นนะเขาเห็นแล้วเขาตามปรับคุณเลยนะโอ้เป็นอะไรที่ที่ปลอดภัยที่สุดจริงๆในเอเชียเลยครับผมเขาบอกว่าสิงคโปร์ที่มันเทียบได้ขนาดนี้เพราะว่ามีกองกำลังที่เข้มแข็งครับแต่ก็ยังสงบสุขอยู่นะในประเทศที่อยู่นอกเขตแดน เอ่อมีความกลมกลืนระหว่างศาสนากับผู้คนหลากหลายวัฒนธรรม คนสิงคโปร์ครับส่วนมากจะเป็นคนเชื้อสายจีนนะครับอันนี้บอกไว้ถือว่าเป็นความรู้เพิ่มเติมแล้วกัน โอเคครับต่อไปครับเรามาถึงอันดับที่หกครับอันดับที่หก ที่นี่ก็ดีครับดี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 ที่นี่ครับผมแคนาดาครับประเทศ อยู่ในทวีปอเมริกาเหนือติดกับอเมริกาครับเป็นประเทศที่มีที่ตั้ง อยู่ทางเหนือมากที่สุดของโลกโอ้ดูดิทั้งแถบเนี่ยนะ นี่คือแคนาดานะครับทั้งแถบเลยนะครับโอ้ใหญ่มากผมไม่รู้ผมต้องไปตรงไหนวะ เอ้ยผมไม่รู้จริงผมต้องไปตรงไหน เอ่อโอ้เฮ้ยผมไปไม่ถูกจริงครับทุกคน เอ้ยผมไม่ได้แกล้งนะเนี่ย ทุกคนผมไม่รู้ผมจะลงตรงไหนดีอะ เอาไงดีวะ อันนี้ไหม ผมกลัวว่ามันจะออกไปเป็นเมืองไงนั่นไงออกไปข้างนอกก็จะไม่เห็นอะไรถูกต้องไหมครับเพราะฉะนั้นเราจะพยายามอยู่ในเมืองหลวงแต่ผมไม่รู้ว่าแคนาดามันเมืองอยู่ตรงไหน เขินว่ะ เอ่อ กรีนเพอร์รี่เอลมันตันอ่ะ นี่แล้วกันครับน่าจะเป็นเมือง โอ้โหแผนที่เขาสวยเขาดูแบบโปร่งนะ หรือผมหาเมืองไม่เจอวะ เดี๋ยวผมลองหมุนอีกสักสองสามที่นะแป๊บนึง อ่ะทุกคนเห็นอาณาเขตขั้นประเทศไหมครับตรงนี้เห็นไหมเป็นแนวยาวเดี๋ยวผมจะบอกให้ฟังอีกทีหนึ่งโอเค แล้วก็มันอยาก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 ปกติเวลากั้นเส้นกั้นอาณาเขตของประเทศเราจะเห็นใช่ไหมก็อย่างประเทศไทยอ่ะมันจะเป็นแบบเดี๋ยวนะนะอย่างประเทศไทยเนี่ย อ่ะเส้นกั้นอาณาเขตประเทศเราเป็นอยาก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 อย่างนี้ถูกไหมครับ เนี่ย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 มันเป็นอยาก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 เพื่อเป็นการขั้นระหว่างประเทศแต่อย่างประเทศพวกนี้เห็นไหมมันเป็นตรงยาว หรือแม้แต่เนี่ยแคนาดากับอเมริกามันเป็นตรง คำถามก็คือเอ้ยทำไมถึงตรงเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูครับ นอกเหนือจากใดใดๆแล้วผมก็จะให้ความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับภูมิศาสตร์ด้วย พื้นที่ตรงนี้ครับผมเห็นไหมครับ นี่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 ที่ปักเขตนะ <laughs> ที่ปักเขตนะเนี่ยเดินข้ามมานี่คือ อีกประเทศนึงนะ แปลกไหมปกติเราต้องข้ามน้ำข้ามภูเขาข้ามทะเลนี่ไม่ครับแคนาดากับอเมริกาเดินข้ามฝั่งไปโป๊ะ ปุ๊บเรียบร้อยครับเปลี่ยนฝั่งแล้วเปลี่ยนเปลี่ยนภูมิประเทศแล้วเหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าส่วนมากพื้นที่ภูมิประเทศพวกนี้ครับมันจะเป็นทะเลทราย แล้วก็ไม่มีเทือกเขาในการแบ่ง พอมันไม่มีเทือกเขาในการแบ่งพื้นที่อะครับ ดังนั้นกูจะลงได้ไหมเนี่ย ลงไม่ได้ด้วย อืมพอไม่มีอาณาเขตแบ่งพื้นที่อะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราไม่รู้แล้วว่าอะไรตรงไหน เพราะฉะนั้นเขาจะใช้ลัติจูดลองติจูดหรืออะไรก็ตามเป็นถนนนะครับ ตัดโง่ๆเลย ตัดโง่ๆเลย พอตัดโง่ๆอย่างเงี้ย มันก็กลายว่าเส้นตรงไปเลยครับผม เพราะฉะนั้นส่วนมากเราจะใช้ในส่วนของ เอ่อ เส้น เส้นลาก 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 เส้นลากสมมุติพวกนี้ขึ้นมา อย่างที่บอกครับว่าถ้ามันเป็นทะเลทรายหรือเป็นที่เวิ้งว้าง ก็จะใช้เส้นตรงๆครับ แต่ถ้าโดยปกติเราแบ่งพื้นที่ก็คือเราจะเป็นเทือกเขา นี่ดืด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 แม่น้ำดืดดืดดืดอะไรอย่างนี้มากกว่า แต่อย่างนี้ถ้าหากมาขึ้นมาเป็นเส้นตรงนี้ คุณคิดไว้ได้เลยครับว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างเปล่าหรือทะเลทราย โอเค นี่คือแคนาดาครับ แต่ว่าผมหาไม่เจออยู่ตรงไหน ช่างมัน <laughs> เราไปก่อน ผมไม่แปลกใจเลย เขาบอกว่าแคนาดาเป็นประเทศที่มีป่าดิบเยอะ เพราะฉะนั้นมันก็คงจะมีคนอยู่กระจายกระจายกันแล้ว ทำให้เขาเรียกอะไรนะ ทำให้คน ไม่ค่อยได้แบบมีปฏิสัมพันธ์กันมากเหมือนเมืองใหญ่ๆ สักเท่าไหร่มันก็เลยเกิดปัญหาน้อยลงครับ เรามาอันดับที่ห้ากันดีกว่าครับ อันดับที่ห้าครับ เดนมาร์กครับ พูดถึงเดนมาร์กนึกถึงอะไรครับ โคนมเนาะ นี่เลย เนี่ยอ่ะนะที่เส้นเขตแบเส้นแบ่งเขตประเทศเนี่ยครับ มันจะเป็นหยัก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 แต่ถ้าตรงๆก็อย่างที่บอกครับ พื้นที่รกร้างหรือ ทะเลทราย เรามาดูกันดีกว่า เป็นคล้ายๆเกาะเลยนะครับ คล้ายๆเกาะเลย โอเค สวยอยู่ รถเดินสองทาง แต่ว่าเป็นประเทศที่น่ารักนะครับ ดูน่ารัก ดูน่าเที่ยว อยากไปเที่ยวจัง ร้านอาหารร้านนี้อร่อยไหม <laughs> ร้านนี้อร่อยไหมร้านนี้อร่อยไหมทุกคน ไหนดูสิ แหมมาขนาดนี้แล้วต้องได้แล้วต้องได้แล้ว สักวันหนึ่งนะ ถ้าผมมีตังค์แล้วผมจะทำแอปท่องเที่ยวระดับโลกเลย แล้วก็โชว์สถานที่พวกนี้ แล้วก็ขึ้นมาก็แบบเออบอกเลยว่ามีอะไรดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ขึ้นมาอย่างนี้เลย แล้วให้ทุกคนลงข้อมูลทุกอย่างได้ฟรีหมด รอก่อนนะ รอมีตังค์ก่อนนะ นี่เดนมาร์กครับผมมีประชากรน้อยครับอยู่ ห้าจุดแปด ล้านคนเท่านั้น เป็นประเทศที่มีการจัดอันดับเชิงบวก เรียกว่าเป็นประเทศที่มีความสุขที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ครับ ประเทศนี้ก็บอกว่าน่าอยู่ครับ น่าอยู่มากๆเลยครับเดนมาร์ก ประเทศเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วมันเป็นเกาะเว้ย เออมันเป็นเกาะจริงๆ เขาบอกว่าอยู่ด้วยความสมัครสมานสามัคคี มีวินัยใฝ่เรียนรู้คู่คุณธรรมค้ำจุนโลก อะไรครับ มาครับเรามาถึงอันดับที่สี่กันดีกว่าครับ อันดับที่สี่อยู่ที่ประเทศแถวๆบ้านเหมือนกัน ออสเตรีย ออสเตรียแถวบ้านเปล่าวะ เดี๋ยวกูเข้าใจผิดอีก ไม่ใช่ แถวบ้านเราชื่อออสเตรเลียนะครับ ออสเตรียไม่ได้อยู่แถวบ้านแล้วนะครับ นี่ออสเตรียแถวนี้ แต่นี่มันออสเตรีย นี่ครับออสเตรีย ออสเตรียครับ ออสเตรียเป็นประเทศในยุโรปที่ได้รับการจัดอันดับครับว่าเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเหมือนกันเลย เขาบอกว่าเป็นประเทศ ที่มีงบทางการทหารที่ ศูนย์จุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เรียกว่าน้อยมากๆครับ ไม่เหมือนประเทศที่ผมใช้ภาษานี้อยู่นะครับ เรียกว่าใช้งบทางทหารสูงมากๆเลย แต่อันนี้ใช้งบทหารน้อยครับ ศูนย์จุดเจ็ดสี่ ครับ เพราะว่าเป็นประเทศที่สงบมาก ดูจากทรงแล้ว โอ้โห ทุกคน ยังกับเมืองในฝัน เชี่ย นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ทำไมมันน่าเที่ยวได้ขนาดนี้เนี่ย เวียนนา อันนี้กรุงเวียนนาครับ ประเทศออสเตรียนะ กรุง ไม่ใช่เวียนนาแถวนี้นะ ไอเวียดนามใช่ไหมเวียนนา เวียดนาม ไม่ใช่ ไม่ใช่คนละที่กันนะครับ กรุงเวียนนาครับ อืม ที่แบล็คแพนเทอร์ระเบิด <laughs> ตัวระโอ้โห ไม่กอดสวย สวยจริง สวยจริง สวยมาก สวย สวย สวยทุกสิ่งทุกอย่างเลยจริงๆ ไม่แปลกใจเลยเป็นประเทศที่แบบน่าเที่ยวอะไรได้ขนาดนี้ มาครับ เรามาถึงอันดับที่สามกันเลยดีกว่าครับ อันดับที่สามครับ คือประเทศ โปรตุเกสครับผม มา โปรตุเกสครับผม โปรตุเกสชื่อทางการก็คือ เดี๋ยวนะ โอ้โห นี่นะ นี่นะ ดูคุณดูประเทศนะเออโปรตุเกสลิสโปรตุเกส ยาวถึงนี่นะครับ ทุกคนเห็นนี่เกาะไหม เกาะนี่ก็เป็นหนึ่งในประเทศของโปรตุเกสนะครับ โอ้โห ไกลประเทศมาก แต่ถือว่าเป็นประเทศนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในประเทศก่อน โอ้โห เมืองเยอะ ที่นี่เมืองเยอะ มองแล้วจะ เฮ้ย น่ารักอะ โอ้ แจ๋วว่ะ ที่สุดอะ ที่สุดของที่สุดอะ ไม่แปลกใจเลย แล้วก็มาดูกันในส่วนของเกาะ เกาะ เกาะที่อยู่บนนอก เออ ผมอยากรู้ว่ามีคนสำรวจ มี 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 โอเค ในเกาะก็จะมีเหมือนกันนะครับ มีเหมือนกัน เป็นเกาะเล็กๆ น่าอยู่ บ้านน่าอยู่ โห ถ้ามีโอกาสนะ ผมจะไปมันสักครั้งหนึ่งจริง สักครั้งหนึ่ง สักครั้งหนึ่งเลย โอ้ สวยมากครับ สวยมากจริง สวยมากจริง โอ้ย ขึ้นมาถ่ายข้างบนเลยนะ โอเค เหมือนเพื่อนผมเลย เพื่อนผมก็ขึ้นมาถ่ายอย่างเงี้ย โอ้ โอเคครับผม โปรตุเกสนะ เป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกเหมือนกัน เป็นอันดับสามของโลกเลย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับผม อัตราการว่างงานของที่นี่สูงเป็นร้อยละต่ำสุดตั้งแต่วิกฤตการณ์ทางการเมืองปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ยังไม่นับในส่วนของโควิดนะครับ แต่ก่อนโควิดอะที่เนี่ย คนว่างงานน้อยมาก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 เลยครับ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นประเทศที่ไม่มี เอ่อ พวกเหตุร้ายเกิดขึ้น เพราะว่าทุกคนมีงานทำ นี่แหละครับ ที่จริงปัญหาง่ายๆนะครับ ให้คนมีงานทำแล้วทุกอย่างก็จะจบ ทุกคนมีงานทำเราก็จะสามารถมีความสุขกับที่ที่เราอยู่ได้แล้ว นี่คือนิวซีแลนด์ครับ เป็นเกาะนะครับ เกาะอยู่นี้ นี่ครับอยู่อยู่ด้านขวาของออสเตรียนะครับ ออสเตรเลียยี่ออสเตรียนี่ออสเตรเลียอยู่ด้านขวาออสเตรเลียครับนิวซีแลนด์ครับผมไม่แปลกใจเลยทำไมขึ้นไปอันดับสองแม่ง เหงาแหละอยู่บนเกาะ <laughs> เหงาแหละดูออก เขาบอกเป็นประเทศที่ปลอดภัยแล้วไม่แปลกเลยนะครับทุกอย่างมันดู มันดูธรรมชาติมันดูไม่ ไม่วุ่นวายไม่อะไรเลย ไม่แปลกใจไม่แปลกใจไม่แปลกใจกับอะไรเลยกับสิ่งที่ผมเจอ ไม่แปลกใจกับทุกอย่างทุกอย่างมันคือมันคือดูดีครับดูดีไปหมดเลยจริงๆอืมที่นี่ดีจริงๆครับ เขาบอกว่าอาชญากรรมที่รุนแรงเกิดจะไม่เคยได้ยินมาก่อนและไม่มีสัตว์ที่อันตรายถึงชีวิตในนิวซีแลนด์ซึ่งแตกต่างจากออสเตรเลียออสเตรเลียมีสัตว์อันตรายที่สุดในโลกอาศัยอยู่สัตว์อันตรายที่สุดในโลกคลิปหน้าต้องเจอแล้วครับผมสัตว์อันตรายสิบอันดับสัตว์อันตรายที่สุดในโลกโอ้โห เจอเจอเจอคลิปหน้าเจอกัน เรามาดูในส่วนของอันดับที่หนึ่งครับประเทศนี้ทุกคนครับจำไว้เลยนะครับที่นี่ปลอดภัยที่สุดในโลก ไอซ์แลนด์ครับ ประเทศไอซ์แลนด์ครับผมเป็นเกาะถ้าสังเกตดีๆนะครับประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกประมาณ สี่ห้า ที่แล้วที่เราเจอเจอกันมาส่วนมากจะเป็นเกาะซะส่วนใหญ่ทำไมก็มันไม่ได้เจอกับใครไงพอมันไม่เจอกับใครมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรเท่าไหร่แล้วก็ไอซ์แลนด์ครับยังเป็นประเทศที่เขาบอกว่าครอบครองตำแหน่งเนี้ยตำแหน่งปลอดภัยที่สุดในโลกครับมาหลายปีซ้อนมากๆระดับอาชญากรรมต่ำมากโดยทั่วไปชาวไอซ์แลนด์จะเพลิดเพลินกับมาตรฐานการครองชีพที่สูงแสดงว่าคนที่นี่ก็น่าจะครองชีพสูงครับ ไม่ธรรมดาแล้วก็มีผู้อาศัยอยู่เพียง สามแสนสี่หมื่น คนเท่านั้นแต่สังคมความเชื่อมั่นความเท่าเทียมกันทางเพศ คือระดับสูงเลยกองกำลังตำรวจของไอซ์แลนด์ไม่ได้พกปืนแต่อย่างใดเป็นประเทศที่ดีครับพูดเลย โอ้คุณอย่าวุอย่าว่าเลยของบ้านเราครับเด็กก็ถืออาวุธได้ถือปืนได้ มันมีน่าจะมีส่วนของโซนเมืองไม่เยอะเท่าไหร่ครับ นี่เมืองเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคน อ๋อเมืองอยู่ไหนนี่อ๋อโอเค นี่ลักษณะนี่ยังเมืองอย่างเงี้ย โอ้มีแคมป์ด้วยอ่ะอยากแคมป์ไปตั้งแคมป์มาทุกคนโอเคก็นี่คืออันดับหนึ่งนะครับไอร์แลนด์ก็นี่คือทั้งหมดสิบอันดับครับประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกและคุณว่ามีประเทศไหนอีกครับที่จะปลอดภัยมากกว่านี้คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้เลยครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสำหรับคลิปหน้าสิบอันดับสัตว์ที่อันตรายและน่ากลัวที่สุดในโลกครับผมเจอกันใหม่ครับคลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe ให้พ้องให้กับช่องผมด้วยนะครับสวัสดีครับ